บาดเน เกิดกับตายนายกับข้า ก็กันมา จะโลกความ โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองบ่ตายนั่นบ่พอ เป็นอะไรก็บ่เห็น นี่ละน้อเพิ่นจังว่าสิเป็นนายหรือเป็นเจ้า เหลือเป็นสงน้อ โอ้สงข้าอีกว่า เป็นชาวไรเลยชาวนา กรรมกรโพตำต่อยก็หามุมดอกดอกดอกมอน ว่าจะรู้เอ้ยเพิ่นมาตายตายนี่ ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเช่นพวกดังละควันนัง แนวหมู่นั้นใจหยังเขาแสดงกันแต่งเองให้เป็นเรื่อง บาดว่าพอจะลุ้นเอานี่แม่ ตาย จนเบิด ตายจนเสียง เลียอยู่ แต่จากเท่า น้อพอนุ่ม นิ่ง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  พอตายจากลูกตายจากเต้าจากความเขาที่แต่งมา ที่พ่อ ว่ามาตายไปแล้ว ลูดบ่คือตั้งแต่ตอนเฮาไปค้าง บ่มีมือ ที่กลับมา บ่มีมือที่เป็นเตือนที่พ่อ นิ่ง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 โอ้ยพ่อ บาดบาดให้ยังเกินเพิ่นไปหาเที่ยวข้าก็ยังคงดอกไว้มา พ่อเอ้ยขันมาพอไปให้ ยังสิได้ กลับมา เด้อ ว่าโอเด้อสายหยดเอ้ย โอดมเอ้ย แม่เลี้ยเอ้ยพ่อของเฮาไปนะ ยังสิได้กลับบ้าน เป็นบาททรมานให้แนวว่าพ่อเอามาตายบ่มี มือสิเพิ่นตื่น นิ่ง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 โอ้ยพ่อบ่มีมือว่าสิปืนขึ้นมาได้ดอกดังหลัง โลกของพ่อมาคิดถึงตั้งแต่ครั้ง แต่ข้าวพอ บ่ทันตายพอจะลุ่น โอ้ยน้อพ่อเคยอาศัยไปเพียงเพิ่นกันกยันสวย ตั้งแต่ข้าวบ่ทันมวยการงาน โอ้ยเป่าว่าการก่อน ใจอยู่ มีชัยเอ๋ย มาโยลีเอ๋ยอุดมเอ๋ยมากินทอดเดน ก็กินข้าวดอกความ ก็กินปลาดอกความถวยก็กินกล้วยดอกความบี ว่าเอ๋ยพ่อลูกของพ่อ มาคิดถึงตั้งแต่กี้ แต่ลูก ก็ยังเป็นเด็กเด่น ตั้งแต่เยายังเล็กแต่เกิดมาดูป่าน โอ้ย กินบ่เป็นก็จะล้นก็ยังปอน โลกเจ้านอนบ่หลับ ก็จะล้นก็ยัง กอม ตะนอมเลี้ยงบอกจนใหญ่ยามลูกเจ้านั้นใหญ่แล้ว มาตายจ่อยจากลูกไป นี่ยังไปตั้งแต่แม่สวัสดกับลูกลูกเจ้านี่ละไว้ กับละมด ใส่หยุด อุดม มาอยู่เลี้ยงละไว้ให้หำละกำ อุกเด้ง หาความสุขบ่ มี เลย แต่เจ้าตายไปนั้น โตกลางเอิ้นลูกกับปันเห็นหน้า กลางเป็นมา บังแต่ลูกที่พ่อ พ่อจะลุนเอ้ยลูกของพ่อนั้นแม่สวัสดยกมาจูบข้างขวาย่อมาจูบข้างซ้ายกันไปแล้วบ่อยากวาง ในนี้ แม่สวัสดกับลูกลูกคิดฮอดหลายจังได้พาลูกสร้างบุญทิศส่วนกุศลหา ให้พอ มา รองรับกะจนบุญน้ำด้วย ว่ามา ดี ว่ามา เด้อ วิญญาณพ่อจรูญ กวางกวางโอ้ยว่ามาเลย พี่พ่อเอ้ยแม่นวิญญาณของเจ้า มาทางไหนน้อ กะตามสร้าง นิ่ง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 ว่ามาเด้อมาบ่เห็นลูกร่าง ลูกหลานเจ้ากะบ่เทียมนะแต่ว่าในมือนี้เป็นมือแม่นมาใช้ แนวใดใดแม่สวัสดกับญาติพี่น้องของเจ้าป้าลุงสูงต่ำปู่ย่าตายายก็ได้หามาคบกันแต่มารอถาม ว่ามา ดี มาเด้อ
อ้าว
จะนอน
ลุกเด้อ
เอิ้นใส่กันแน่เด้อ ว่า มาเด้อ นี่เป็นแนวใส
อ้าวแม่สวาดพาลูกลุกแล้วแม่สวาดเป็นผู้ใดลุกก้อนหมู่
่ ว่า มาเด้อ ก็จะล้นเอ้ยกันจะมาหอดแล้ว
จะสวนกันเด้อจะสวนทางเด้อไปน้ำก้นกันอย่าสวนกันเอาลุกน้ำก้นแม่สวาดไปเลย
จะได้ยาน ให้เดินผ่านมาทางไหนเด้อ อย่าไปมัวเมาหลอกกันอยู่ตามใจมัว
มาพี่ก่อนลามาพี่มาพี่ก่อน
อย่าไปมัวเมาเล่นองค์นั้นเอารุ่นหมูก็ได้ดอกมาองค์ต่อหน้านี่มา
บ่เป็นหยังแต่ว่าจะสวนกันเด้อแต่ว่าจะสวนกันไปเลยไปเลยแต่ว่าจะสวนกันไปพูดกันได้บ่เป็นหยัง
เอ้ย ปิดใจสักคนนี่ไม่นะ จะมาทางพี่ประเดี๋ยวกันยังเอินเราอยู่ ว่า เอ้ยในมือนี้แม่นว่าวิญญาณเจ้า นอกเรียนไม่ ก็แล้วอย่าอยู่นรกหรือปากป้ายโตเจ้าดอกรับฟัง มาเมื่อนี้แม่นจะมาบ่เห็นลางทางลูกเจ้ากะบ่ถือว่ามาเด้อ อีพ่อเอ้ย จังบ่ามา มาพร มาฮอดหาดหน้าร้อนเจ้าจะได้นั่งเจ้า พุทธบาจะในหลานนี่แหละจังหักอีพ่อเฮาหลายน้อยหลายน้อย อันผู้มีใบเศร้ากับพ่อปานนั้นเราพ่อจะรู้เลยจะมาก็เหลือตนเจ้าซา ให้กันหาหน้ากะกวางเฮ็ดให้ลูกให้เต้าบัดยามที่ผูกแขนสาวเดียว ที่พ่อจะรู้แล้วบ่ได้ โอ้ยน้อพ่ออย่าสิมัวไปหาเด่นทางไก่น้อ เพิ่นจิตา อย่าสิรอยังหัวหน้าโยติบาปาแต่ไอ้โง่คงดอกดาวมา ว่ามา เด้ ว่ามาเด้อ ว่าจะลุ้น เอิ้นซอยกันแน่เป็นอย่างเอ้ย ว่า มาเด้อเด้อพ่อเด้อ กันจะมาฮอดไอ้ยาไปจนปัญญาข้าเด้อพ่อเด้อ ท่านจะมาพัง อย่าไปต้นดอกปลาเขากันจะมาฮอดน้ำกันบ่มีแนวขามไอ้ลอยคอ ไอ้เจ้ายังมาเดิน ไอ้ลอยมาจนถึงฟังมากินข้าวกินปลาน้ำลูกลูกหลานหลานตลอดอ้างญาติพี่น้องเพิ่นหายกูโตแนว ว่ามา เด้อ มาเด้อ ว่าจะลุ้นเอ้ย จะลุ้นมาแล้วพวกเจ้าจังบ่ลกมา มาแน่เพียง ว่ามาเด้อ โอ้ยกันจะมาฮอดแล้ว อยากกินกี โล สาวใหญ่ไอ้ละลูกสาวใหญ่เฮาอีพ่อผู้ใด เจ้ากะสิเลียนไปหา ท่านเจ้าอยากกินปลาลูกสาวลา ไอ้ละอีลาเด้แม่ ไอ้ลายังไงนะยังไง กะสิเลียนไปแต่งน้อพ่อน้อง อยากกินน้องอยากกินแกง ลูกสาวพ่อคนกลาง คนกลาง นี่ติผู้งามงามกะโมนี่ติ ทั้งให้ทั้งหัวจะไปเนี่ยเดี๋ยวอีหลากันไร ลูกสาวว่าคนกลางกะสิหาไว้ ตอนในมาตอนอย่าโยดุน ว่ามา เด้ มาเด้อ ว่าจะลุ้นอวมอวงโอ้ย แม่สวัสดิ์เจ้ากระปวดผ้าออกจากดังให้เห็นไห้น้ำเนื้อเปีย ให้เนื้อใดให้อักอักมือนะ ย่อนจะก็เห็นบาดเบ ไอ้พอจะลดแล้วเห็นในเปียง ตะกี้ก็ว่าไม่เคยเห็นเบอยู่บนนี้เราว่าแพงเบไว้มา ว่ามาเด้อ เด้อ ลูกแน่เปียงฝ่ายยังอยู่ แม่ครัว มาฝ่ายเด้อ ว่ามาเด้อมือนี่พ่อเอ้ยในมือนี่ดวงวิญญาณกันเจ้ามาบ่ได้ ปีหน้าน้องน้อง มันถึงจอง เหลือว่าผีพี่น้องเปิ้นตันไว้บ่ให้มา หรือว่าผีปุญญาเจ้าเปิ้นปั่นแมงนอนทางเดิน แม่นไปเอิ้นน้ำยังจังบ่มาทางนี้ หรือว่าผีหลังบ้าน เป็นตันทางบ่ให้ยาง มาเอาเด้อซุ่มสตางมากินข้าวกินปลาเนี่ยได้ดีลูกก็จัดแต่งไว้ กินให้เรากินน้ำเด้อพอเด้อในแม่ แม่ สวัสดีเอ้ย เงยหน้าเบิ่งนี่พ่อจะรุ่นแล้วพุ่นละนั่งเธอเลยจะพุ่นเลยว่าพุ่นละ ในมือนี่ดวงวิญญาณพอจะรุ่นของสิมาดอกถึงแล้วแนวใดอีกก็ได้ว่าภายผูกแขนกับผูกแล้วยังแน่บ่กันแม่นยังกะสิทา เมิดแล้วกะสิเศร้า ก็เหลียวหาอยู่นี่ล่ะหาลังเกียผู้จะหนึ่งมาก่อยบ่ท่านได้ยืมเงิน โอ้ยนอนละพอในมือนี้ ให้เจ้ามากินเก่าแนวใดดีลูกได้แต่งมีทั้งป่าเป็นปิ่งประสงค์ให้กูทูแนว โอ้ยขันแม่นกินนิ่มแล้วจะเฝ้าจากนี้ไป ให้จะรอคอยรับจำบุญสวัสดีเมื่อนี้แม่กะช่วยพระพรแก้วพระพรใช้กันซ่อนต่อให้พอจะรุนกันโยโยยิงยิงกะเลิศป่าพลาสั่งได้สมบุญดอกนี้เด้อป้าเอ๋ยพอยังไม่เจ้าโตคุกก็ให้พ้นจากคุกเด้อพอเด้อ ขันแม่นพอจะรุนดวงวิญญาณของเจ้าถึงสุขกายสุขจริงยิ่งกระสมดังใจปองให้ได้ไปเมือง โอ้ยโยสวรรค์บนป่าเทวดามาล้อมกันเป็นแก้วทันทีบุญพอมีมากล้นกุศลสร้างจะแม่นหลาย พอจะล้นโอ้ยชาติมาให้นา พระเสียนลงมาโปรดกันแม่นโทษที่พอบ่มีได้กลับมาเด้อ มาอยู่น้ำแม่ มาอยู่น้ำแม่สวัสดิ์ เจ้าสิรับเล่าอีกบ่แม่สวัสดิ์ รับบ่ แต่บ่รับก็จะบอกเล่าไปหาแม่ห่างแม่หมายทั้งหลัง ว่ามาเด้อมาเป็นพ่อของลูกเจ้ามาเป็นโตมาเป็นตาของลูกหลานกันแย่งเจ้ากันเด้อเท่า คือสิหมดแล้วแหละเนาะ หมดแล้วก็สิเศร้าเท่าละ โอ้ย น้อยน้อม อ้าวบัดนี้ก่อนจะโง่ลงใบสวยพรแม่สวัสดเบิ่งกนาตลอดลูกสาว นางสวยรวยโยนนี่มีแต่โพดอกงามงาม ขนาดนี้ก็งามมีแม่ลูกสาวเจ้ามาสั่งเป็นแท้ อย่าให้มันเข้ามาทางเพจเด้อหน่อยเด้อ เจข้านผ้าเจว่อนบิน เอ้ย ย่าน เป็นจูดเจนึงมันเข่าธรรมะจังที่เลยแม่เข่าแต่ล่างมันละดันขึ้นมันละไปบ่ได้ เอ้ย เดี๋ยวไปใส่บ่เห็นควนเลยมีแต่หลวงพ่อโอ้ บ่เห็นหลวงพ่อเลยมีแต่ควนโอ้ อ้าวจังมาในมือนี่แม่สวัสดิ์เอ้ยแม่สวัสดิ์จ้า ให้ลูกเกิดจ๋าแท่นบ่นี่แม่ โอ้ยน้าแม่ขั้นแม่ทำบุญมือนี่ไก่ซาตึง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 ไก่ซาปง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 ป้ากะยังในเมืองไทยได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงใจป่าให้พระลาน้ำอยู่กุศลโลกทรงสมประสงค์ทุกด้านกันดีได้ดอกดังไม้ แม่เอ๋ยแม่ขั้นแม่เจ้านอนความจะปันพ่อเพพายลูกหลานแม่นอนหงายจะปันพ่อเพเป่าตึงมือเจ้ากระเป๋าเจ้ารวนแต่ โอ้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  โอ้ แล้วพี่น้องโยนี่กันเออดังเดียวกันแด่แม่เด้อไอ้มีสันละสันโสกำมังมีดีล้นมีรถยนต์มีล้อเฮือนขายข้าวขายอ้อยขายปอขายอย่างผ้าลาขายอย่างกะแล่นแต่กะแล้วแต่ แม่เอ๋ยแม่นับเงินรวมกันแล้วได้มือละ700-800โอ้มือละ7-8 ล้านจนกี่ขั้นนับบ่ไหวเด้อแม่เด้อสาธุเอาได้ไหมล่ะเนาะสาธุ อ้าวเนาะแม่พวกโมเจ้าเนี่ยสิทำการค้าหากำไรใจได้ง่ายง่ายไก่เพชรย่างไก่ย่างสตางนั่นในลัง ขายขนมข้าวต้มผัดหมี่แตงโม สิงคโปร์ ขนมปังกระรัวดินเหลืออ้อย เหลืออ้อยจะขายทองขายสร้อย นาฬิกากันเสียไหม เงินนี่ไหลลื่นลื่นลื่นเล่นเล่นเข้าถงเจ้าผู้ละแสน 200,000 300,000 400,000 ห้าสอง แม่เด้อ เอาน้อแม่ บัดนี้จังมาสมควรแล้ว สิลาไหลไกลจาก บ่อยากพรากพี่น้องเวลานั้นดอกจนมา หาแต่มีงานหน้างานหลังมา ให้โทรหาอาจารย์สำรองแน่เด้อแม่เด้อ นิ่ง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  โทรเดี๋ยวนี้เลยเพียงละ แม่เอ้ย แม่หลานสิมาคักแท้ สิมาให้ดอกอีหลี มื้อนี้จังมาสมควรแล้ว สิลาไหลไกลก่อน ลาก่อนเด้อเจ้าผู้ขอดอกยอ ลาก่อนเด้อเจ้าผู้ขอดอกจอน พี่น้องบ้าน บ้านโนนทันเอ้ย โอ้ย ญาติพี่น้องดอกหมู่เจ้าสำบายบ้าง เน่ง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  คนแล้วล่ะนะ จัดงาน บ่ลงดอกอีแม่ มางานหน้าจังสิลงให้มัน